สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็มาซื้อของที่แมคโครราชบุรีนะคะคุณผู้ชม เราซื้อวัตถุดิบสำหรับทำหมูกระทะนะคะ นี่ค่ะจะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ แล้วก็มีหัวไชเท้าเยอะมากๆเลยนะคะประเภทผัก
หมุนหมุน
แล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้ก็จะมีผักบุ้งสองแพ็คนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นขึ้นช่ายหรือเปล่า ขึ้น ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย แล้วก็จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ
ได้
นี่ สองพัน ทั้งหมดนะคะ วันนี้ที่เราจะชำระก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะคุณผู้ชม สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะ
ได้ไหมครับได้เลย
ได้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจ อ่า ใบเสร็จนะคะ พี่นาให้เจ้าหน้าที่ เป็นประเภทผัก
ครับ
ขอบคุณค่ะ ป่าเป็นประเภทผักนะคะ วันนี้เราจะซื้อผักแล้วก็หมูนะคะ สำหรับทำหมูกระทะในวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาซื้อที่แมคโครราชบุรีนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้พี่นัทก็กำลังจะจัดสรรปันส่วนในการที่จะหาที่วางของนะคะ น้ำ น้ำกินเราเอาไว้ข้างหน้าก็ได้ ของเยอะมาก แล้วก็รถก็แน่นมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับมือนี้
ทำไมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับมือนี้
<laughs> ไม่เท่าไหร่
สามพัน
ประมาณ สามพัน บาท
แต่ว่าเราได้กินแบบจุก
ใช่ค่ะ
ๆเอาพวกเนื้อใส่ตรงนี้ก่อนแค่เดียว
ใส่ประเภทเดียวกัน
ได้ครับ
อันนี้นะคะก็คือหมูนะคะ ประเภทหมู พี่นัทระวังถุงขาดนะเลือดมันออกมานะเดี๋ยวถุงบอบบางนะพี่นัท
นี่ก็ ทำไมถุงใหญ่จังเราส่ง
ก็ถุงว่าใส่อะไรก็เอามาเถอะ ถุงใส่ของนั่นแหละ นี่มันเล็กไปเปล่า ไม่นะไม่เอาถุงใหญ่
ไม่ที่จะที่จะซ้อน
อันนี้ประเภทหมูนะคะคุณผู้ชม แมคโครเนี่ยเขาเป็นแบบ ดั้งเดิมของการที่ไม่มีถุงให้ตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก เนาะพี่นัทเนาะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กคือเขาเป็นเจ้าแรกของการที่ไม่ให้ถุง เจ้าแรกที่แบบไม่ให้ถุงนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมารณรงค์นะคะ ไม่มีถุงตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กแล้ว
เราใส่ผัก
มีผัก อันนี้อะไรอ่ะ กิมจิ วุ้นเส้นก็ได้
โอ้โห ก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ ก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วแหละ แต่ก็ผักเนี่ย เอาเป็นแบบนี้ไปเลย แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยจัดไปเป็นแกลลอน คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ <chuckles> เพราะซื้อเป็นแกลลอนซะขนาดนี้แล้ว อ่ะพี่นัทเอาใส่กิมจิพี่นัท เรามาซื้อของสำหรับทำหมูกระทะทานพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่า อ่า พรุ่งนี้นะคะ คุณป้าคุณอาของพี่นัทนะคะ จะมาทานที่บ้านริมน้ำกันนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันพระนะคะ ปกติก็คือคุณป้าแล้วก็คุณอาของพี่นัทเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ในตัวเมืองราชบุรี เขาจะหยุดเฉพาะวันพระนะคะ ฉะนั้นพรุ่งนี้เราก็เลยนัดหมายกันว่าเราจะมากินเลี้ยงนะคะ ภายในครอบครัวของพี่นัทนะคะ ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แหม่มก็เลยมาซื้อของสำหรับทำหมูกระทะนะคะคุณผู้ชม แล้วอันนี้แต่ว่าอันนี้จะเป็นน้ำส่วนตัวของเราเองนะคะ เอาไว้กิน รถแบบแน่นมากนะคะคุณผู้ชม รถของแหม่มนัทออนทัวร์นี่แบบว่า สมบุกสมบันมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณแม่ย่านางนะคะ ที่พาเราไปทั้งไปทำงานนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยนะคะ คุณแม่ย่านางก็สมบุกสมบันมากนะคะ สวัสดีปีใหม่สำหรับคุณแม่ย่านางนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอารถเข็นเก็บก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้แหม่มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสียงแหบนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวพี่นัทนะคะ จะพาคุณพ่อไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะพาคุณพ่อไปหาหมอประมาณช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าแมคโครของราชบุรีเนี่ยเขาออกมานอกเมืองไกลเหมือนกันเนาะพี่นัทเนาะ
อืม
ไกลอะความรู้สึกอะ แต่ว่าก็จะอยู่โซนเดียวกับโฮมโปร อยู่โซนเดียวกับโฮมโปรนะคะ แต่ว่าจะอยู่ออกมานอกเมืองเยอะเหมือนกัน แต่ว่าของก็มีเยอะนะคะ ของมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งผักทั้งของสดนะคะ ของแห้ง คือมาที่นี่คือแบบ ได้ทุกอย่างนะคะ ได้ทุกอย่าง แล้วก็เลือกซื้อเยอะก็เพลินใจใจหนักเลยคราวเนี้ย ถ้าเลือกซื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรซื้อเพลินนะคะ อันนู้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถามว่าถ้าเรากินภายในครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะคะ ก็เป็นการ อ่าดูแลครอบครัวด้วยนะคะสำหรับมื้อพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะแหม่มนัทออนทัวร์นะคะ ในนาม เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด <laughs> ก็เลี้ยงหมูกระทะคุณป้าคุณอาครอบครัวของพี่นัทนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่นะคะเรามาซื้อที่ จังหวัดราชบุรีนะคะ ส่วนที่บ้านของแหม่มนะคะ แหม่มก็อ่าให้ตังค์คุณพ่อแล้วก็ให้ตังค์คุณยายสำหรับกินเลี้ยงแล้วนะคะ กินเลี้ยงไปก่อนแล้ว ตั้งแต่คุณพ่อให้ไปตั้งแต่วันคริสต์มาสนะคะ ส่วนของคุณยายก็กับคุณแม่นะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านก็ให้ไว้ วันปีใหม่นะคะ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้ทานกันไปบ้างแล้ว ส่วนของบ้านพี่นัทนะคะ เพิ่งจะมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทานกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีนะคะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ได้รับชมคลิปของแหม่มนัทออนทัวร์ตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ